อ๋อมันถือดอกไม้ไว้ข้างนึงแกะ
อุ้ยดอกไม้สีฟ้าด้วย
อยากได้อันนี้อันนี้อันนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เราไม่ได้ไลฟ์นานมาก น้อง Kubo คอลเลคชันใหม่ทุกคนคอลเลคชันใหม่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  secret จะมาไหมเรามาดูกันเฮ้ย แหว่
ยก ยกความดีความชอบให้พิงเดี๋ยวนี้ถ้าได้ secret เพราะว่าพิงเป็นคนจับ
ครับน้องกรณ์
อ่ะน้องกรมาดูได้วยเหรอ
ใช่ก่อนมาดู
Happy Birthday
ยัง ยังไม่วันเกิดมัน รีบเกินอ่ะ โอเค เดี๋ยว unbox
แป๊บนึงบอกก่อนปะลองสุ่มดวงตัวเองปะถ้าสมมติเราซื้อกล่องแยก ว่าพี่ฟ้าอยากได้กล่องไหน
อ่า มันเห็นไหมหยิบก่อนแล้วกัน
หยิบหยิบอันนี้ไหม พี่ว่าอันนี้
โอเคสุ่ม
อยากได้อันนี้
ได้ไหน
อยากได้อันนี้ที่เป็นสีชมพู
ไม่ได้นี่
<laughs> เห็นนะ เห็นนะพิมพ์อะไรมาเห็นหมดเลยนะ
แกะละเราจะไม่รอ
แล้วฝ้ายไม่ฝ้ายชี้ยังว่าฝ้ายอยากได้ไหน
ด้วยก็อยากได้ find the rose the
โอเค
the find the final rose ตัวนี้
พิงอยากได้ Tonight or never <laughs>
แล้วเราจะไม่ดูการ์ดเราจะแกะเลย
ไม่ดูการแล้วแกเลยนะ
พี่เห็นไหมเรามาลุ้นกันจะพี่เห็นไหม
แกไม่ทัน
โอ้
แกรีบเกินแต่น่ารัก
น้องสวยจัง น้องเป็น Winter Crazy ว้าว
ไม่ได้อันที่อยากได้กัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายกบอกนะ อันนี้น้อง
ยกบล็อกก็แหละถูกแล้วคิดถูกแล้วที่ยกบล็อกอ่ะ
จริง ขนาดอันนี้คือเช็คดวง
เช็คดวงก็ยังไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเขาเอ้ยแต่ว่าคอใหม่ดีนะเขาห่อการ์ดมาด้วยอะ
เออการไม่พัง เยี่ยม ต่อไป
Go
จุ่มอีกแล้วถูกต้องค่ะชีวิตนี้ต้องการจุ่ม
ไม่ทำอะไรละ
ไม่ทำอะไรนอกจากหาตังค์และจุ่มไปวันๆนะ
วันวัน แกะไม่ได้อะ
ทำไม
อะไร ที่เขียนมันเป็นแบบไหน ใครรู้บ้าง
มันเป็นน้องนั่งอ่ะ นั่นน่าจะน้องซึม
โอเค พี่ต้องมีอุปกรณ์
น่าจะน้องซึมซึม ดูทรงจะไม่ได้สิ่งที่อยากได้เซม
ถ้ามันจะได้นะมันมาละ
หุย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 
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
ไม่หรอกการปกติ อ่า
หลายรอบแล้วนะวันเนี้ย วันเนี้ยคือก่อนหน้านี้มีจุ่มไปใช่ป่ะแล้วก็แบบอัดคลิปแล้วก็เฮ้ยเฮ้ย secret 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 เจอละไม่ใช่
หุย ได้ที่เห็นไหม ไม่ตัวหน้ากล่อง
ไม่ใช่
น้อย
แล้วก็ตื่นเต้นกันไปละ แต่มันไม่ได้นะหุ้ย
อยากได้ตัวนี้
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ texture มันไม่เหมือนตัวอื่นด้วยอะ
ใช่ไหมมันเป็น feel เซรามิกอะ
อุ้ย
ใช่ไหมมันสวยเนาะ
อุ้ยน่ารักมาก
มันสวยเนาะ
ทุกคนคอนี้น่ารักมาก
เข้าใหม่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 
เข้าใหม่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 
มา
อยากให้ทุกคนเห็นด้วย
เอ้ยเพชรอันยอง แกะต่อ
อันยอง กล่องนี้ละกัน
มันดูแน่นๆนะกล่องเนี้ย
กล่องนี้เบามาก มีสิทธิ์เป็นสีชมพูมาดูกันว่าพิงค์กับฝ้ายจะได้สีชมพูแล้วได้สีฟ้าไหมที่เราอยากได้ตอนแรก อันนี้คือจุ่มจะหมดบล็อกแล้วก็คือยังสิ่งที่อยากได้ก็ยังไม่มา
อุ้ยมีห่ออ่ะเนี่ย
มันห่อทุกตัวปะ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้น้องนอนหลับ น้องนอนหลับ
อยากรู้ว่าคอนเซปต์ ของคอนี้คืออะไรมันน่ารักกว่าปกติ
จริงปกติน้องคูโบจะเป็นคนเท่อะ น้องคูโบคนเท่เดี๋ยวต้องต้องไปอ่านใน Pop Mart Global อะว่าเขาลง story
อุ้ย ตัวนี้มีมากน่ารักมาก
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ filter filter หลุดอ่ะ
ตัวนี้เท่มากอ่ะ คือตัวนี้เท่มากอ่ะ
ตัวนี้น่ารักมากเป็นประมาณว่าหนุ่มน้อยขี้อาย แล้วก็แบบ
สีโขยใช่สีโขยเทพพรุ่งนี้เจอกัน
หนุ่มน้อยขี้อายที่เอาดอกไม้ให้สาว
ชอบอะชอบอะชอบอะ
แต่ได้สีชมพูอ่ะ แต่คือจะหมดบล็อกแล้วนะตัวที่ยังอยากได้ก็ยังไม่มาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราได้ secret ไงมันก็เลยไม่มา
อย่าพูดเยอะ อยากได้ตัวนั้นด้วยตัวที่น้องนั่งร้องไห้
มันได้ทุกตัวแหละฝ้าย
ตัวหน้ามันคือตัวหน้าบล็อก
<laughs> มันได้ทุกตัวแหละ
ถูกต้องมันคือตัวหน้าบล็อก
แต่ว่าแกะแกะกันอยู่เนี่ยไม่มาเลย ทุกคนไปดูใน TikTok ด้วยนะเดี๋ยวจะลง โอ๊ย แกะกล่องไม่ดีเลย
น้องยืนตัวนี้น้องยืน
พี่เกะ
ไม่หรอก อุ้ยอุ้ยตัวนี้ดีอ่ะ อุ้ยตัวนี้ดีอ่ะ
น่ารักจริง
ไม่คือคูคูบอกแบบคอลเลกชันนี้มันแบบมันมีหลาย texture มากอ่ะ
จริงอุ้ยอันนี้ถุงใหญ่กว่าปกติอุ้ย อันนี้ถุงใหญ่กว่าปกติอุ้ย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  อุ้ยอันนี้ถุงใหญ่กว่าปกตินะเนี่ย ดูให้เทียบกับถุงที่ใบแกะ
เฮ้ย
อุ้ย
หรือจะมีอุปกรณ์
หรือว่าอาจารย์ หรือว่า อย่าบอกนะ ไปถ้ามันได้ secret ขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
ก็ต้องไปหาอีกตัวหนึ่งให้ครบคอลเลกชัน
อุ้ย อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ secret
อุ้ย อุ้ยอันนี้มันแบบมาเขย่าในในหัวได้ด้วยอ่ะ
แต่นี้สวย อุ้ยหัวน้องมีหัวน้องมีหัวน้องมีอะไรก็ไม่รู้
ไม่มันไม่ใช่ secret จริงเหรออ๋อไม่ใช่ secret
มันไม่ใช่ secret น้องไม่ใช่ secret ไม่ใช่ secret แต่น้องแต่น้องสวยมากอะ
จบแล้ว
ตื่นเต้นไปก่อน
ตื่นเต้นไปเรื่อยไปเปื่อย
ตื่นเต้นไปก่อนน้องๆว้าย
ไม่คือจะหมดกล่องแล้ว นอกจากที่ secret ยังไม่มาตัวที่อยากได้ก็ยังไม่มา
แต่ยังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้ว
อ่ะ แต่ไม่อันนี้เท่าเท่ากับว่าถ้าสมมติว่าเราไปซื้อแบบจุ่มเองอะ
เราก็คือไม่ได้ไง
เราก็จะไม่ได้เลย
เราเราคิดถูกอะไรที่เรายกบล็อกอะ
น้อยอะ ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
Secret ไหม จะ secret ไหม
secret แน่
secret หรือเปล่า
จะแล้วเลย
แล้วบอแล้วบอแล้วบอ ปุ๊บปุ๊บการ์ดออกอุ้ยอุ้ยดีนะการ์ดข้ามหมือการ์ด
โอ้ยจะเออ กัดพวก
การ์ดความการ์ดความ
การกรุ อันนี้ไม่ใช่ตัวที่อยากได้อ่ะอันนี้มันแบบมันมัน
น้องหัวหนักนะเนี่ยตัวเนี้ย
มันไป
น้องจะตกหลายรอบแล้ว
ต้องไปแปะไอ้นั่นอ่ะ
ต้องใส่กาวอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ถุงใหญ่แก
ถุงใหญ่ถุงใหญ่อีกแล้ว
ถุงใหญ่ ถุงใหญ่แต่ว่าไม่ตื่นเต้นแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยน่ารัก อ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักมาก มันเป็นกระตุยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะได้ซื้อตามไฟแน่เลยอ่ะอันนี้น่ารักเกินอ่ะคูโบอันเนี้ย
อ้วนนี่น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก ทุกคนดีนะคอเนี้ย
แต่สิ่งนี้หัวหนักมาก
อืม
ปล่อยนอนไป
ทุกคนได้
หู
โอ้โห
สองกล้องสุดท้าย
ของกล่องสุดท้ายอุ้ย อันนี้หนักมาก
สองกล่องสุดท้าย
อันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่เราอยากได้
เราขาดตัวไหนอ่ะตอนเนี้ย เนี่ย
เราขาดตัวที่เราอยากได้อะ
ขาดขาดตัวไหนวะตอนนี้
ขาดตัวที่เราอยากได้
ใช่
กับอะไร
กับอะไร
ต้นไม้ก็มาแล้วนี่ตัวนอนก็มาแล้ว ตัวนี้ก็มาแล้ว กับ secret อันนี้ปะ อันนี้อันนี้อันนี้
ก็อันนี้ไง
มิสตี้ไม่ใช่อันนี้คือซ
ไม่ใช่อ๋อนั่นคืออันนั้นอ๋อใช่ใช่ใช่
ี ค่ะมิสตี้กับ Tonight on Never
อ๋อใช่ใช่ จะ secret ไหม
แต่กล่องนี้มันแน่นนะ
secret หรือเปล่า
กล่องนี้มัน แล้วเลยอะ น้องแต่ก็เป็นไปได้เพราะว่าน้องดูสูงอะน้องต้องมีฐานอะ ถ้ามันจะมามันมาไปแหละ หน่อยงะ ถ้าเป็น secret จะทำยังไงล่ะเนี่ย ถุงใหญ่ทั้งคู่
มิสซี่โผล่มาแล้ว
อ้าวแสดงว่าอันนี้เป็นอันที่พิงอยากได้หรอ
มิสซี่โผล่มาแล้ว ไม่ได้ secret ใช่ไหม ใช่
เอ้ยแต่อันนี้น่ารักอะแต่ว่าพอมาเปิดจริงๆแล้วชอบตัวนี้ที่สุด ชอบอันเนี้ย อันนี้น่ารัก อันนี้
ผลประกอบการในวันนี้นะคะไม่ได้ secret จ้ะ
บายบาย ลาก่อน
หน่อยว่ะ
ชีวิต
แต่การ์ดดีอ่ะ การ์ดแบบห่ออย่างนี้ให้
จบแล้ว ใช่ปกติมันไม่ห่อ
เอาการ์ดมา มาดูพี่พิงเก็บกับกล้วยเก็บ จะบ้า มา
<laughs> เราอยากแบบเปิดให้ดู พิงเก็บกับกล้วยเก็บโอ้ยนี่เอาไม่ออก
หอมไหม
อืม
เย็บ
อุ้ยการ์ดน่ารักมาก การ์ดดีอ่ะ เอาไปเล่นเป็นยูกิ ก็ work นะทุกคน
การ์ดสวยมากเลย ฮ่า
จบ
จบแล้วกับกองทัพน้องๆคูโบ
ยกบล็อกเพราะว่าไม่มีดวง
ไม่มีดวง
ก็รู้อยู่แล้วแหละ ไม่มี secret นะคะทุกคน อู้
จบอะหน่อยอะ
มันจบไวจัง
มันจบไปอยู่แล้ว มันจบไปอยู่แล้ว
ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เบื่อไว้เดี๋ยวมา unbox ใหม่ เพราะยังมีอีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะ
รออยู่
รออยู่นะ รอเลิก
รออยู่
รอเลิกก่อนว่า จะได้แกะมันเมื่อไหร่ แล้วเจอกัน